กาญจนบุรี แม่ทัพภาคที่ หนึ่ง ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคง ด่านตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิ ชุดจับกุมยาบ้า ห้าสิบ ล้านเม็ด ในพื้นที่กองกำลังสุรสีห์ กำชับเจ้าหน้าที่ให้ตรวจเข้มกว่าปกติ จากกรณีเจ้าหน้าที่ทหารชุดเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์ ได้สนธิกำลังร่วมกับตำรวจสภ.ทองผาภูมิ ตำรวจทางหลวง ตม ตชดที่ หนึ่งสามสี่ ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด เจ้าหน้าที่อส ฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิ ทำการจับกุม นายปิติพันธ์ น้อมสูงเนิน หรือหนุ่มปลังเพ อายุ สามสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ แปดทับสิบสอง หมู่ที่ สี่ ตำบลปลังเพ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และนางสาวพรสิริคงนานดี หรือพร อายุ ยี่สิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ สี่ ตำบลปลังเพ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สองสามีภรรยา พร้อมของกลางรถบรรทุก หก ล้อ ยี่ห้ออีซูซุสีขาวเทา หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ ขีดหนึ่งหนึ่งสี่หก มุกดาหาร หนึ่งคัน และยาบ้า สองร้อยห้าสิบ กระสอบ กระสอบละ สองแสน เม็ด รวมยาบ้าทั้งหมดจำนวน ห้าสิบ ล้านเม็ด มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งตกเม็ดละ สามสิบ บาท และโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง ยึดทรัพย์ สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาท ทั้งสองถูกจับกุมได้ที่บริเวณจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิ หมู่หนึ่ง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พลโทชิษณุพงศ์ รอดสิริ แม่ทัพภาคที่หนึ่ง ผบสปกทพหนึ่ง พร้อมคณะ ได้เดินทางลงพื้นที่มาติดตามการปฏิบัติงานของชก.ลาดหญ้า และรยี่สิบเก้า กองกำลังสุรสีห์ ในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งได้ตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคง ที่ได้ร่วมจับกุมผู้กระทำผิดรายสำคัญ พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน ห้าสิบ ล้านเม็ด เมื่อเวลา สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โดยพลโทชิษณุพงศ์ รอดสิริ แม่ทัพภาคที่หนึ่ง ผบสปกทพหนึ่ง ได้กล่าวชื่นชม มอบโอวาท ให้กำลังใจ และมอบรางวัลให้กับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลในการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งกรุณามอบของบำรุงขวัญ รวมทั้งมอบของขวัญปีใหม่ ให้กับเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ และได้กำชับให้ทางกองพลทหารราบที่ เก้า โดยชุดเฉพาะกิจลาดหญ้า ที่รับผิดชอบในพื้นที่ เฝ้าติดตามสอดส่องให้เข้มข้นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในช่วงจากนี้ไป เพราะในพื้นที่ภาคตะวันตก น่าจะเป็นเส้นทางที่ขบวนการเหล่านี้ ปรับเปลี่ยนเส้นทางจากภาคเหนือ หรือเส้นทางอื่นๆ เพราะเพื่อนบ้านกำลังเกิดปัญหาการกวาดล้างหนัก ขบวนการนี้จึงต้องหันมาใช้เส้นทางกาญจนบุรีก็เป็นได้ ดังนั้นขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยเข้มงวดมากยิ่งขึ้นกว่าปกติด้วย ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน